สวัสดีครับวันนี้พวกผมTATKUNGนะครับที่จะมา reaction เช่นเคยเนาะซึ่งมันจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานของดีที่180หรือตอนที่180นั่นนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่เราก็จะเป็นการที่หมาของจีนนั้นมันรู้ระดับ70แล้วก็ได้แบบ ซึมซับลูกกรอะไรที่ถังซานมันแบบ เอามาเนาะเอามาให้อะไรเงี้ยเนาะแล้วก็นั่นแหละ พอซึมซับเสร็จแล้วแบบร่างกายผอม <laughs> ผอมนี่คือผอมแล้วแบบส่วนทรงดีที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วหน้าตามันดูเรียวมันเลยดูหล่อขึ้นเลยตอนเนี้ยนั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมกันเนาะสำหรับการบททดสอบบทที่2ของไอ้พวกเจ็ดประหลาดเนี่ยเนาะ โอเคครับก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปไปเนาะโอเคครับถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มคลิปกันนะครับผม
ตอนที่180
โอเคมา ปะทะกันต่อใช่ป่ะโอ้โหน่ากลัวนะเวลามาแบบสวิตช์เปลี่ยนร่างเงี้ยเนาะ โอ้ยโอ้ยมาหูจิ้น
ยอมแพ้ซะเถอะ พวกเจ้าไม่ผ่านแล้ว
อ้าว ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะครับ
อ๋อ
อะไรป่ะไม่เห็นอะไรแบบเดินมาตัวเล็กๆอ่ะ เอาอาหารเหรอหรือยังไง โอ้ย
อธิษฐานเถอะ
โอ้แค่วันเกิดเหรอ
เออ
เอ้าสุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
Happy Birthday เนาะ
อืม
เย้
<laughs> โอ้โหมีดอกไม้ไฟด้วย
เอ้ยการทดสอบที่2เหลือแค่3แล้วยังไม่เคยชนะเสี่ยวไปได้เลย แล้วจะผ่านได้ยังไงล่ะ
ฮะ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาส อย่าลืมสิ เรายังมีไพ่ที่ยังไม่ได้เปิด พวกเราเอาอย่างนี้
เราวางแผนกันแล้ว
สำนักถัง
โอเคทางฝั่งนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
เอ้ย
ทำไมเขาดูเครียดๆกันนะ
เอ้ย
อ๋อ
นี่
สี่สำนักล่างล้วนเป็นสำนักที่สำนักวิญญาณยุทธประคับประคองขึ้นมามังกรศักดิ์สิทธิ์กับพยัคฆ์นิลการก็เล่าสวยพักต่อสำนักวิญญาณยุทธนานแล้วและยังมีหน้ามาบอกว่า
อ๋อฮะ
งานชุมนุมลึกเจ็ดเจ้าสำนักใหม่นั้นยุติธรรม ช่างน่าไม่อายเลยจริงๆ
เป็นไปตามที่เจ้าสำนักคาดไว้จริงๆด้วยเพียงแต่นึกไม่ถึงว่าตอนนี้สำนักวิญญาณยุทธแค่เสแสร้งก็ไม่ทำแล้ว
เขาเลิก
ความทะเยอทะยานน่ากลัวจริงๆ
ไม่ใช่เขาเลิกเดี๋ยวเขาเลือกเสร็จแล้วเหรอ
ตอนนี้ก็ขาดแค่3สำนักบนแล้วถ้าทั้ง 7สำนักที่ตั้งใหม่นี้ถูกสำนักวิญญาณยุทธดึงเป็นพวกทั้งหมด
เอาละ
พลังของวิญญาจารย์บนดินแดนอย่างน้อยครึ่งหนึ่งก็จะตกอยู่ในมือของสำนักวิญญาณยุทธ
โอ้โห
เฮ้อ
เกิน 50% เลยนะ
เพราะคชสารกับสำนักวิญญาณยุทธสมคบกันทำชั่วคาดว่าหูเหยียนเจิ้นคงสมรู้ร่วมคิดด้วยตั้งนานแล้วที่จะคว้าตำแหน่งผู้นำสามสำนักบนนี้
แน่นอนอ่ะ
อืม
อ๋อจำได้ที่เขา ประลองกันใช่ป่ะตรงเนี้ย
ทักษะวิญญาณที่3ทัพสังหาร ทักษะวิญญาณที่6ฟันเฟือนทลายเส้น
โอ้ เอ้า
สำนักเกราะคชสารชนะ
ชนะเหรอทำไมมันง่ายอย่างวะ
งานชุมนุมเลือก7สำนักใหญ่ใหม่อีกครั้งจบลงอย่างสมบูรณ์แบบ7สำนักที่คว้าชัยยืนอยู่ตรงหน้าพวกเราแล้วพวกเขาแบ่งออกเป็น3สำนักบนสำนักเกราะคชสารสำนักมังกรศักดิ์สิทธิ์สำนักพยัคฆ์นิลการรวมถึง4สำนักล่างสำนักกระบี่วายุสำนักเสือดาวเพลิงสำนักชามัวสำนักตัวต่อ
ไม่เดือดเลย <laughs> นึกว่าจะแบบสูสีซะหน่อย มึงล้มมวยแล้วเปล่าเนี่ย อืม
ยินดีกับทั้ง7สำนักใหญ่ เยี่ยมเลยโอ้โหเจ๋งสุดๆเลย
ว้าว
ไม่มีใครขัดขวางฝีเท้าของสำนักวิญญาณยุทธได้ มาร่วมกันเริ่มยุคสมัยใหม่ของสำนักวิญญาณยุทธเถอะ
สำนักวิญญาณยุทธ
ชั่วเต็มรูปแบบเลยเนาะ
เย่
ไอ้หัวแดงกูจำมึงได้อยู่ที่การกระทำที่มึงเคยทำไว้
เจ้าถังซานก่อตั้งสำนักถังแล้วไม่ใช่เหรอ ร้องแต่จะเป็นศัตรูกับสำนักวิญญาณยุทธครั้งนี้ทำไมไม่กล้ามาล่ะ
เขามีของเขาอยู่เดี๋ยวเจอกันรอบหน้ามึงเละแน่ไอ้หัวแดง โอ้โหเก็บหน้ากากไว้เหรอ
ถังอิน
การทดสอบที่2เหลือ3วันการทดสอบที่2เหลือ2วันการทดสอบที่ 2เหลือ1วัน
โอ้ยตรงนี้แม่ง ผมมีประเด็นที่แบบโหเลยหน้าเก็บหน้ากากของถังซานไว้แม่งแสดงว่าต้องเก็บไว้ประมาณ2 ปีครึ่งเกือบ3 ปีแล้วเปล่าเนี้ยโอ้โห ใจมันผูกเนาะ <laughs> โอเคมาส่วนตรงนี้ก็วันทดสอบวันสุดท้ายใช่ป่ะ โอ้ กูกลับบ้านแล้วเจอยังไม่เล่นแม่งละ เหมือนจัด full steam เลยเนี่ย
มหาปราชญ์วิญญาณสายโจมตีระดับ 74 มหาปราชญ์วิญญาณสายอาหารเป็นอาวุธระดับ
โอ้ 74เหรอ
72 มหาปราชญ์วิญญาณสายควบคุมระดับ 78 มหาปราชญ์วิญญาณสายโจมตีระดับ
โอเค 78แล้วนี่จะได้ 80แล้วเว้ย
72 พลังวิญญาณไม่แน่ชัดความสามารถต่อสู้ทางน้ำเพิ่มระดับขึ้นอย่างมากมหาปราชญ์วิญญาณสายช่วยเหลือด้วยอาวุธระดับ 72 มหาปราชญ์วิญญาณสายโจมตีว่องไว
13 ว่าละ
ระดับ 73
เผชิญหน้ากับราชาฉลามขาวปีศาจยักษ์ที่แข็งแกร่ง พวกเจ้าจะผ่านด่านอย่างราบรื่นไหมนะ
มา
ทักษะวิญญาณที่7กายแท้พญาหงส์
โอ้เป็นยังไงอ่ะอยากเห็นแล้วเนี่ย โอ้ เฮ้ยดูสวยนะดูสวยเฮ้ย มีเกาะด้วย โอ้โห เป็นพญาหงส์ที่บินลงน้ำนี่เหรอ What มา เขตแดนใช่ป่ะ
สังหารโจมตี
เออ
มนุษย์จอมเจ้าเล่ห์ใช้วิธีนี้ผ่านด่านงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก
มา ไม่รู้ว่าไก่แท้ของหมาที่มันอยู่ได้นานแค่ไหนอะ โอ้โห สร้างเกาะป้องกันได้ด้วยเหรอ ถึงรู้ว่าเปิดท้องกันพร้อมกันสองคนเลยแบบแม่งก็โกงอยู่ดีเนาะที่กันอย่างเงี้ยในใต้น้ำได้ทั้งที่ตัวเองเป็นธาตุไฟอ่ะ
เขตแดนฉลามปีศาจ
โอ้ อะไรอีกวะเนี่ย วิฉลามขาวธรรมดายังไม่กล้าอยู่ด้วยเลย
พลังแกร่งมาก ใกล้จะทนไม่ไหวแล้ว
ถึงเปลวเพลิงพญาหงส์ของเจ้าอ้วนจะบริสุทธิ์กว่าพลังของเสี่ยวไปแต่ศักยภาพที่ไกลกว่าของนางเพียงพอหักล้างความต่างของข้าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเสี่ยวอ้าวกับเจ้าอ้วนจะทนไม่ไหวทั้งคู่ เจ้าอ้วน
อ่ะฮะ
เขตแดนอัคคีพญาหงส์
โอ้ เพิ่งเคยได้ยิน <laughs> ท่านี้ครั้งแรกของหมาของจินอ่ะ
เผชิญหน้ากับสัตว์วิญญาณแสนปีจะไม่เหลือไพ่ตายไว้ได้ยังไงล่ะเขตแดนของเจ้าอ้วนทำให้น้ำทะเลกลายเป็นเหมือนธาตุไฟได้ เป็นสิ่งที่ไม่ถูกชะตากับสัตว์วิญญาณสมุทร
โคตรโกงอ่ะ
นี่คือพลังของเขตแดน ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเขาใช้มาก่อนหมอนี่
ใต้สมุทรแม่งไฟลุกอ่ะ
กลับกล้าใช้เขตแดนต่อต้านในถิ่นของข้างั้นก็ลิ้มรสความร้ายกาจของข้าซะ คลื่นเสียงสิ้นหวัง
แย่แล้วโจมตีจิตวิญญาณ
เหมือนร่างกายขยับไม่ได้แล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไงจะกันยังไงอ่ะ
พลังจิตของเสี่ยวไปแข็งแกร่งมากเมื่อแผ่ปกคลุมก็จะถูกสะกดไว้ชั่วคราวพวกเจ้าจะทะลวงการป้องกันนี้อย่างไร
โอ้ย
แสงเทพสีม่วง
มาเฮ้ยลืมไปมีกระดูกวิญญาณส่วนหัวอยู่
ทักษะอันน้อยนิดฮะไม่ใช่
โอ้ไม่เข้าเลย
นี่คือการโจมตีจิตวิญญาณที่เข้มข้นสูง
โอ้ โอเคหลุดแล้วหลุดแล้ว
เจ้าถังซานตัวดีไม่คิดว่าจะใช้การโจมตีที่บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายแบบนี้งั้นข้าขอจัดการเจ้าก่อน
โอ้ย โอ้ยมันเล็งถังซานแล้วไงทีเนี้ย อุ้ยเจ็บแล้วน่ะ
พลังจิตของข้าไม่เพียงพอจะทำร้ายเสี่ยวไปได้เลยอย่างมากแค่ทำให้หน้ามืดไป2 วิเท่านั้นแต่แค่2 วินี้
ก็มากนะ
พวกเราอาจจะทลายการปิดล้อมได้
ใช่ใช่
ฮะประมาทไปทักษะวิวัฒนาเขตแดนฉลามปีศาจล้อมผลึก
อุ้ยมีกี่เขตแดนวะเนี่ย
เสี่ยว
สวยสวยอันนี้ไส้กรอกบินใช่ป่ะ โคตรขัดหลักธรรมชาติอะพญาหงส์เพลิงแม่งวิ่งเอ้ยไม่ใช่วิ่งหนีบินใต้ทะเลเฉยอะ
ในที่สุดเจ้าก็ใช้ท่านี้ เจ้าอ้วนเสี่ยวอาพัก
เหมือนไอ้ที่แสนปีที่ถังซานเคยสู้ตายเดี๋ยวที่มันเคยใช้ใช่ป่ะ
หลงหลงเสริมพลังให้ข้า
อ่ะฮะ โอ้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช้ท่านั้นปะ
เฮ้ยลูกพี่ใต้จูชิงเริ่มได้
เอาแล้วไงคอมโบเริ่มแล้ว
พยักล้อกัน
ฮะนี่คืออะไร
เสือบินได้ใช่ปะไม่ได้เห็นนาน
นี่คือไม้เด็ดของพวกเรา หลังลูกพี่ใต้กับจูชิงเผยวิญญาณยุทธกายแท้ผสมกลายเป็นพยัคฆ์โลกัน
อุ้ย
แม้แต่ข้าก็ไม่เคยเห็นอานุภาพที่แท้จริง
detail แม่งดูดีขึ้นเยอะ
เก็บไว้มาตลอด
อุ้ยอุ้ยสีสวยขึ้นปะ
ก็เพื่อเตรียมการสำหรับผ่านด่าน
มาโอ้โห ระดับ70ประสานพลังวิญญาณกันอะ
หันสารฉลามปีศาจ
ได้ปะได้ปะได้ปะอุ้ยได้ว่ะ เช็ดแค่โอ้ ระดับ70ประสานพลังวิญญาณมันขนาดนี้นะ
ฮะ พวกเจ้านี่มัน
ถ้า80 90ขึ้นมาจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย
50 51
อีกนิดนึงนิดนึง
52
จะครบละ
53 54 75 76
โอ้ยแต่หลอดแม่งก็แบบไม่ได้เอามือสักหน่อยนะถือว่าแบบแม่งทำหน้าที่ได้ดีมากสำหรับ
80ถอน
ผู้คุมบททดสอบเนาะ
99หวนเป็นหนึ่ง
นะ โอ้มาละ คอมโบติดครบละ มึน
ตอนนี้ละ
ไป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  อันนี้ไส้กรอกกระจกอะที่กินไปไม่เคยเห็นอะ เฮ้ยทำไมมันทะเลมันโอ้ มันกว้างจังว่ามันน้ำมันอะ อีกหนึ่งปะไม่น่าเกิน500 เมตรอะผมว่า โอเค ทันปะเนี่ยจะทันปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค สวยสวย
ยินดีกับทุกคนด้วย
ยากเลยนะรอบเนี้ย ถึงความรู้สึกว่ารอบแรกมันจะยากกว่าแต่แบบอันเนี้ยมันแบบ มันต้องใช้ความสามารถสูงกว่า
พวกเจ้าเป็นพวกเจ้าเล่ห์
ครับ
ภาวนาให้การทดสอบหลังจากนี้ไม่พัวพันมาถึงข้าซะไม่อย่างนั้นได้เห็นดีกันแน่
เสี่ยวไปขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจทำร้ายเจ้า
เจ๊เขางอนแล้วเนี่ย
กินอันนี้ก่อนสิ อันนี้ นี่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 อันนี้นี่นี่
<laughs>
อารมณ์ดีหรือยัง
อุ๊ยขอบคุณ
ใช่กับคุณฟูเหรอ
นี่พวกเขากำลังขอบคุณข้าจากใจจริงงั้นเหรอ ข้าไม่สนใจคนน่าเบื่ออย่างพวกเจ้าแล้วข้าไปแล้ว การทดสอบหลังจากนี้ไม่มีทางง่ายระวังตัวแล้วกัน
โอ้ อันนี้ก็ไม่ง่ายนะ
การรวมพลังความสามัคคีที่แสนยอดเยี่ยมและแสดงพลังที่แข็งแกร่งกว่าออกมาทะลวงแนวป้องกันของราชาฉลามขาวปีศาจยักษ์แสนปีได้ ถังซานการทดสอบที่2ของเทพสมุทรผ่าน
79แล้วระดับ
ใกล้ชิดกับเทพสมุทรเพิ่มขึ้น500เต็มรวมความสัมพันธ์ใกล้ชิด10เต็มร้อย
โอเคระดับไม่เพิ่มนะของซานเนาะ
ผ่านการทดสอบที่2ของรางวัลทบขึ้นอีกไตมู่ไป มาหงจิ้นเอ้าซือขาจูจูชิง ผ่านการทดสอบที่2ของเทพ
ระดับเพิ่มคนละหนึ่งได้ปะ
พลังวิญญาณเพิ่มขึ้น1ระดับ
สวย
นิ่งหลงหลง ผ่านการทดสอบที่2ของเทพสมุทรพลังวิญญาณเพิ่มขึ้น1ระดับวงแหวนวิญญาณทั้งหมดที่มีเพิ่มขึ้น500ปี
โอ้ งั้นวงแรกก็โอ้โห โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วก็ผ่านบททดสอบตรงนี้ไปได้เรียบร้อยแล้วก็ นั่นแหละแต่ละคนก็จะได้บัฟได้อะไรที่แบบตามรางวัลของรางวัลเนาะอย่างเช่น ถังซานจะได้เลยนะค่าความสนิทกับเทพสมุทรเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ๋อแต่ละคนก็จะได้บวกระดับคนคนละหนึ่งคนละหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยส่วน หลงหลงแกแบบโอ้โหวงแหวนบวก พลังวิญญาณขึ้นอีก500 ปีอะไรเงี้ย โกงอยู่นะถ้าเทียบกับคนอื่นๆนะเนาะแต่ของถังซานผมน่าจะพิเศษแบบมันเป็นคำว่าความสนิทกับเทพอะไรเงี้ย ถ้าไม่รู้ว่ามันเต็มร้อยหรือมากกว่านี้มันจะมีอะไรบ๊อบอะไรเพิ่มหรือเปล่าเนาะแต่ผมน่าจะมีตามมาทีหลังอะอาจจะมากกว่าหลงหลงแต่แบบตอนนี้ยังไม่เห็นผลทันตาเหมือนหลงหลง หลงหลงคือผ่านปุ๊บได้บวกบวกบวกเลยเงี้ย เจ๋งนะเนี่ย นั่นแหละโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณเนี่ยเนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼不停留。